สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาจ่อยอีสานมาอีกแล้วครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง วันนี้ไปขายไก่เนาะครับ ไก่เหลือมาครับพี่น้องมื้อนี้ขายบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับ ครับ มีทอดปลาหมึกนำเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ ไก่เหลือมาเฮาก็ บ่ยากเนาะครับเฮาก็บ่ต้องได้ซื้อกับข้าวเนาะครับ เฮาก็จัดเมนูนี้เลยเนาะครับ นี่ครับ ตำมะแตงเนาะครับตำแตงใส่บักกอกเนาะครับ จัดไปครับ จัดเมนูนี้ไปเลยเนาะครับ นี่แหละครับ ชีวิตพ่อค้าเนาะครับ เหลือมากก็กินของเจ้าของนี่แหละครับเราบ่ต้องไปซื้อของเนาะครับ เราขายของกินอยู่แล้วเราก็กินของเจ้าของนี่แหละครับพี่น้อง ครับ ตำมะแตงก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกครับพี่น้องเนาะครับ ง่ายๆเนาะครับบ้านเฮาจ่อยอีสานใส่มะเขือลงไปก่อน พริกกระเด็นใส่แขนแล้ว ผมจะบ่ใส่ปลาร้าเด้ครับตำบักแตง เพราะว่าปลาร้า ผมบ่มักเนาะครับ ผมจะใส่ตั้งแต่น้ำปลา ครับ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเนาะครับพี่น้อง ตำบักแตงใส่บักกอกนะครับครับ กอกบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้เด้อครับบักกอกจะได้กินโดนเนาะครับ แช่ตู้เย็นไว้เนาะครับวิธีเก็บ มะกอกเนาะครับ แช่ตู้เย็นไว้เด้อครับพี่น้องเนาะครับได้กินตลอดเนาะครับพี่น้อง อัดเข้าในช่องฟรีซเลยครับ ผงแป้งนัวเนาะครับใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ปูเนาะครับหนึ่งตัวเนาะครับ กับข้าวแบบง่ายๆเลยเนาะครับมื้อนี้ ขายของเหลือมาเนาะครับหลายอย่าง เขาก็ เอามาเป็นเมนู ทำกับข้าวง่ายๆเนาะครับพี่น้อง ครับแตงเนาะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเนาะครับ ที่เข้ามาติดตามบ้านเฮาจ่อยอีสาน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม แซ่บบ่น้อเนาะบ่ใส่ปลาร้านี่เนาะ ตำกับตำแตงบ่ใส่ปลาร้านี่มันสิแซ่บบ่ล่ะพี่น้อง ชิมดูก่อนว่าจะอร่อยไหม เพิ่มน้ำปลาจักหน่อย ชิมเบิ่งครับชิมเบิ่ง อู้พริกเผ็ด สี่หน่วยก็เผ็ดแล้ว ได้แล้วครับพี่น้อง ตักใส่จานเลยครับ ครับพี่น้องตำมะแตงเนาะครับ ใส่บักกอกบ่ใส่ปลาร้าเนาะครับพี่น้อง รสชาติแบบบ้านๆเฮาเนาะครับ ตำแตงบ่ใส่ปลาร้าก็แซ่บเนาะครับพี่น้อง ใส่แต่น้ำปลาใส่กับปูใส่บักกอก ใส่บักกอกบ้านเฮาเนาะครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องมาครับนี่ครับ ตำแตงเนาะครับพี่น้องไม่ใส่ปลาร้าใส่แต่ปูกับน้ำปลาเนาะครับใส่ผงแป้งนัวเนาะครับ กับปลาหมึกทอดเนาะครับกับไก่ย่างเนาะครับ มาเด้อครับพี่น้องไว้กินข้าวกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เป็นกำลังใจให้บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนำเด้อครับบ้านเฮาจ่อยอีสาน เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ